มาอีกแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมอ่าเอเวอเรสต์นะครับตัวไทเทเนียมขับเคลื่อนสองล้อนะครับตัวนี้นะครับสองร้อยสิบแรงม้านะครับต่อสองเทอร์โบนะครับถือว่าเทอร์โบคู่นะครับเป็นตัวที่มีอัตราแรงที่ทันใจรวดเร็วแน่นอนนะครับผมอันนี้นะครับผมตั้มจะพามาดูว่าตัวนี้นะครับมีแต่งอะไรเข้ามาบ้างนะครับสำหรับตัวเอเวอเรสต์ไทเทเนียมขับสองตัวนี้นะครับผมเริ่มต้นตัวนี้เลยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของกระจังหน้านะครับอ่าอย่างที่ต้องบอกเลยเป็นทรงยอดนิยมเลยนะครับของตัววิเตอร์นะครับผมจะมีไฟตาปีศาจให้ด้วยนะฮะอันนี้คือไฟสามารถเลือกสีได้นะว่าจะเป็นสีฟ้าหรือว่าสีขาวหรือว่าสีส้มนะครับผมอันนี้พร้อมกับ ครอบไฟหน้ามารองรับให้แล้วนะครับผมตัวนี้นะครับกระจังหน้าตัวนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นตัวไฟสีส้มนะครับผมตัวนี้ตามจุดสีส้มนะครับผมเว้นกล้องสามกล้องกล้องด้านหน้าให้แล้วด้วยนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผมมีไฟ C-clamp ให้ด้วยนะครับสำหรับตัวไทเทเนียมขับเคลื่อนด้วยสองล้อนะครับผมในส่วนของด้านล่างนะครับชุดแต่งอันนี้จะเป็นผสมผสานกันนะครับผมกันชนด้านล่างจะเป็นในเรื่องอ่ากันชนจะเป็นในเรื่องของ อ่าขอโทษครับกระจังหน้าจะเป็นวิเตอร์นะครับส่วนกันชนด้านล่างนะครับจะเป็นตัวชุดแต่งของ เอ เค ซี นะครับตัวนี้ก็จะมาด้วยความอ่าหรูดุด้วยนะครับผมก็จะมีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้เปิดใช้งานได้จริงนะครับส่องสว่างชัดเจนนะครับผมในส่วนของด้านข้างนะครับคันนี้นะครับก็จะเป็นเลือกเป็นคิ้วซุ้มล้อนะครับเป็นแบบฟันเฟืองตัดด้วยดำเงานะครับผมเพราะว่าคันนี้นะครับมีการทำสีรับสีเป็นสีบรอนซ์เงินแต่ว่าเป็นออกไปในแนวด้านเลยนะครับสีด้านนะครับ ตัวนี้ในส่วนของช่วงล่างนะครับก็จะเปลี่ยนเป็น อ่าล้อแม็กเป็นก้านวายแบบนี้เลยครับแวมไพร์นะครับผมรัดด้วยยางดีเซนติครับสองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับเป็นยาง all terrain นะครับก็คือสามารถลุยได้ทุกสถานการณ์นะครับผม ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของกล้องสามร้อยหกสิบองศาให้แล้วนะครับผมแล้วก็กันศาสตร์นะครับกันศาสตร์ข้างต้องติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผม งานของการรับสีที่นี่ต้องบอกเลยครับว่าเนียบนะครับผมไม่มีไม่มีผุพองนะครับผม มาดูส่วนด้านท้ายครับผมส่วนของด้านท้ายก็มีติดตั้งเพิ่มเติมนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของครอบท้ายนะครับผมพร้อมกับไฟคาเยนนะครับที่ ลูกค้า request มาว่าอยากได้นะครับผมกับไฟคาดเอวเป็น แอล อี ดี คำว่า Everest ครับเวลาที่เราเบรกนะครับอักษร Everest จะ ติดเป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวให้นะครับพร้อมกับครอบไฟท้ายให้ด้วยนะครับผม เหมือนกันครับผมชุดแต่งด้านข้างก็จะเป็นของตัว เอ เค ซี ครับตัวนี้ชุดแต่งลูกชุดนี้ลูกค้าเป็นคนเลือกมาเองทั้งหมดออกแบบมาเองทั้งหมดเลยครับซึ่งมันก็รับกันดีนะครับก็สวยงามนะครับผมไปในสไตล์ที่ลูกค้าแต่ละท่านชอบนะครับผมลองดูรอบคันครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับแคมเปญโปรโมชั่นดีๆหรือว่าอยากได้ชุดแต่งแบบนี้ดีๆนะครับผมแบบหล่อๆเหลาๆหรือว่าคุณลูกค้าดูสไตล์การแต่งแบบไหนทรงวัยรุ่นดูไบแล้วก็สามารถส่งรูปมาให้ต้อมดูได้ครับว่าอยากได้เป็นแบบไหนแนวไหนนะครับต้อมดูแลให้นะครับผมตั้งแต่ แรปตียันล้อช่วงล่างทุกอย่างต้อมดูแลให้ทั้งหมดนะครับ เรื่องดอกเบี้ยส่วนในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับแล้วก็แคมเปญพี่ๆเพื่อนๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทัก เข้ามาหาต้อมได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า ห้า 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 ศูนย์ แปด เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับผมฝากช่องน้าต้อมขายฟอร์ดด้วยนะครับตรงนี้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับ ลงในห้องยัง